วันมาฆบูชาใช่ไหมครับพุทธศาสนิกชนก็ออกไปทำบุญนะครับแล้วก็เสริมความเป็นสิริมงคลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพไปทำบุญที่ท้องสนามหลวงกันใหญ่เลยครับ
ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับพุทธศาสนิกชนก็แต่งกายด้วยชุดสีขาวสุภาพพาครอบครัวไปกราบสักการะที่นั่นเนี่ยมีพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะครับซึ่งรัฐบาลไทยได้อัญเชิญจากสาธารณรัฐอินเดียมาประดิษฐานที่นี่เป็นการชั่วคราวนะครับเพื่อให้ประชาชนได้ระลึกถึงความสำคัญและคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชา ตั้งแต่ช่วงเช้าแหละครับพุทธศาสนิกชนก็ร่วมกิจกรรมเวียนเทียนกันรอบมณฑปนะครับแล้วก็ไปวางเครื่องสักการะบูชาแล้วก็ร่วมกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาด้วย ทีมข่าวของเราได้มีการเข้าไปพูดคุยกับหลายคนนะครับที่ได้เข้าไปสักการะต่างคนก็ต่างบอกนะครับว่ารู้สึกตื้นตันใจที่ได้มีโอกาสเข้ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่นี่โดยไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงอินเดียแหละครับ
รู้สึกตื้นตันใจมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึก มีความสุขอะที่ได้มากราบไหว้สถูปเนี่ยค่ะไม่ได้ขออะไร เพราะว่าถือว่าได้มาไหว้เนี่ยพระสารีริกธาตุก็ถือเป็นบุญแล้วของชาตินี้ เราไม่ต้องเดินทางไปถึงอินเดียเลยนะ
นี่แหละไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงอินเดียนะครับเพราะว่าได้อัญเชิญมาไว้ที่ท้องสนามหลวงเรียบร้อยนะครับสำหรับบริเวณมณฑลพิธีครับจะเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะได้ตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกนะครับจนกระทั่งถึงวันที่3มีนาคม
ค่ะ
ใครอยากจะไปก็9โมงเช้าถึง2ทุ่มนะครับช่วงเวลานี้ได้ตลอดนะครับและหลังจากนั้นไม่ใช่แค่คนกรุงเทพแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นในพื้นที่ต่างจังหวัดก็จะได้ประดิษฐานใน3ภูมิภาค3จังหวัดเพื่อให้ประชาชนได้เข้าไปสักการะนะครับอันดับแรกเลยเดี๋ยวจะไปที่หอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นี่ครับ 5-8 มีนาคม 10-13 มีนาคมจะไปที่วัดมหาวนารามที่จังหวัดอุบลราชธานีและหลังจากนั้น 15-18 มีนาคมก็จะไปประดิษฐานที่วัดมหาธาตุวชิระมงคลที่จังหวัดกระบี่นะครับนี่คือ3จังหวัดหลังจากที่ท้องสนามหลวงนะครับ
มีที่เชียงใหม่ที่อุบลแล้วก็ที่กระบี่นะคะกาปฏิทินเอาไว้เลยนะคะ
ครับ